รัฐมนตรีกลาโหมยูเครนซ่าจะเจรจาแต่รัสเซียต้องยอมแพ้ก่อน สิ้นเสียงขู่โดนจัดหนักเละหลายเมือง ตึกพังถล่มและทหารเสียชีวิตนับพัน จากกรณีมีรายงานถึงการพูดคุยทางโทรศัพท์กับผู้นำจีนกับผู้นำยูเครน ซึ่งได้มีการปรากฏออกมาเป็นข่าวสารเผยแพร่ไปทั่วโลก เกี่ยวกับแผนเจรจายุติศึกกับรัสเซีย โดยมีแนวโน้มที่จะเปิดโต๊ะพูดคุยกันได้นั้น ล่าสุดมีความเคลื่อนไหวจาก Blockdit World Update ที่ออกมาโพสต์ข้อความวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงความคืบหน้าในกรณีดังกล่าวว่า ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ผู้นำยูเครนสั่งให้นายพลวาเลรีชาลุชนีผู้บัญชาการทหารสูงสุดสั่งการอย่างจริงจังให้ทหารแนวหลังที่อยู่มานานระดับผู้บังคับบัญชาหมุนเวียนส่งไปรบที่แนวหน้า เพราะทหารเกณฑ์แนวหน้าเป็นปุ๋ยและบาดเจ็บหนักกันจะไม่เหลือแล้วช่วงนี้จึงพบว่านายพลนายทหารระดับสูงบุคคลสำคัญยศสูงระดับผู้บังคับหน่วยถูกกองทัพรัสเซียทำให้เกษียณในถุงซิปดำมากขึ้นผิดปกติทุกวันนายเลชนิคอฟรัฐมนตรีกลาโหมยูเครนคุยโวว่าเตรียมพร้อมที่จะเจรจากับรัสเซียแต่มีเงื่อนไขเพียงอย่างเดียวคือรัสเซียต้องยอมแพ้และการจ่ายค่าชดเชยส่วนการโจมตีให้รัสเซียทำการจ่ายส่วนยูเครนไม่มีไม่หนีไม่จ่ายวันที่ผ่านมาศูนย์บัญชาการนาโตชี้เป้าให้กองกำลังผสมโจมตีอาวุธใส่พลเรือนใจกลางเมืองโดเนสภูมิภาคดอนบาสโจมตีศูนย์การค้ากรีนพลาซ่าโจมตีโรงพยาบาลสวนสาธารณะอาคารที่พักอาศัยรถบัสโดยสารสังหารพลเรือนอย่างโหดเหี้ยมมีผู้เสียชีวิตเจ็ดรายเป็นเด็กหนึ่งรายมีผู้บาดเจ็บกว่าสิบรายซึ่งชาติตะวันตกทำแบบนี้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นานต่อเนื่อง เก้า ปีแล้วแต่สื่อตะวันตกและสื่อไทยจะไม่พูดทุกครั้งที่ฝ่ายกองกำลังผสมโจมตีอาวุธใส่พลเรือนรัสเซียใหม่จะเป็นวันโลกาวินาศถูกเอาคืนอย่างรุนแรงโดยฝ่ายยูเครนจะสูญเสียไม่ต่ำกว่าหลักพันขึ้นไปและบ้านเมืองจะต้องย่อยยับวินาศอย่างสุดประมาณครั้งนี้ก็เช่นกันกลาโหมรัสเซียสั่งกองทัพอากาศรัสเซียโจมตีด้วยหาฝนเหล็กขีปนาวุธระยะไกลที่มีความแม่นยำสูงเช่นคราสโนปอร์ เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หนึ่ง เอ็กซ์ ห้าห้าห้า โดรนพีชีพเกรันสองและอื่นๆไปยังจุดที่ทหารกองกำลังผสมประจำการในหลายเมืองเกิดการระเบิดอย่างรุนแรงและไฟไหม้ไปทั่วที่โดนหนักสุดคืออาคารสูงในแคว้นเคียฟ ดนิโปรเปตอฟ เชอร์คาซี คาคีฟ โปรตาวาน และอื่นๆ กองกำลังผสมอ้างว่าระบบป้องกันต่อต้านอากาศยานเทพสกัดอาวุธรัสเซียได้ ยี่สิบเอ็ด ลูก โดรนพีชีพ สอง ลำ แต่ความเป็นจริงคืออาวุธเทพเหล่านั้นทำงานผิดพลาด ตกใส่อาคารเสียเอง ดังนั้นอาคารสูงเป้าหมายทั้งหมดจึงถูกอาวุธรัสเซียพังถล่มลงมาราบ โดยมีบรรดาทหารเหล่านั้นอยู่ใต้ซากอาคาร วันที่ผ่านมาเป็นความสูญเสียไพร่พลทหารกองกำลังผสมอย่างหนักมาก และอาคารสูงในเขตเมืองใหญ่จำนวนหลายหลัง หลายแคว้นของยูเครนถูกระเบิดลงถล่มลงมา ความเสียหายรุนแรงกว่าที่โจมตีไปในดินแดนโดเนสหลายร้อยพันเท่า คาดว่ารัสเซียจะมุ่งถล่มรื้ออาคารสูงในเมืองใหญ่ลงมาและไม่มีที่ปลอดภัยสำหรับยูเครนอีกแล้วการแย่พญาหมีให้หัวร้อนแต่ละครั้งจะต้องแลกราคาแพงด้วยจำนวนไพร่พลและอาคารตึกสูงอีกมากมายทั่วประเทศที่ต้องถูกรื้อลงมาแม้แต่ระบบต่อต้านอากาศยานเทพรุ่นเกพาดของเยอรมนีที่คุยโวว่าจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมบัดนั้นก็ได้ถูกทำลายโดยอากาศยานโดรนพลีชีพแลนเซตรัสเซียในแคว้นเคอร์ซอนไปเสียแล้วระบบต่อต้านอากาศยาน เอส สามร้อย ปืนใหญ่ เอ็ม เจ็ดเจ็ดเจ็ด มหาเทพก็ถูกทำลายทิ้งพร้อมกันโดยอากาศยานโดรนพลีชีพแลนเซตรัสเซียไม่มีระบบต่อต้านอากาศยานดีๆมหาเทพของนาโตชนิดยี่ห้อใดจะหยุดอาวุธรัสเซียได้อีกแล้วยิ่งไปแย่จะยิ่งกระตุ้นให้กองทัพรัสเซียอาละวาดทำลายทุกสิ่งในยูเครนและยิ่งไม่ยอมเจรจาจะยิ่งไม่เหลือสภาพบ้านเมืองให้อยู่อาศัยได้แน่นอน